สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นแซบต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามให้กำลังใจช่องแซ่บอีสานมาแล้วนะคะ รวมทั้งช่องเครือข่ายของเราด้วยดีเสมอมาค่ะ ขอบคุณไปยัง เอฟ ซี ของลุงพลที่อยู่ต่างประเทศและในประเทศทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่อยู่ให้กำลังใจลุงพลทั้งวันเลยนะคะ วันนี้เราก็ได้เห็นความรักความอบอุ่นและความมีน้ำอกน้ำใจของชาวยูทูบเบอร์นะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ของลุงพล ที่มาคอยให้กำลังใจในวันที่ลุงพลได้มีเจ้าหน้าที่ไปเชิญมาให้เข้าห้องสัมภาษณ์และเข้าเครื่องจับเท็จนะคะ บางท่านก็ถึงกับหลั่งน้ำตาไปหลายรอบเลยนะคะ วันนี้ แล้วก็ไม่เป็นอันได้ทำงานกันเลยทีเดียว ด้วยความที่รักแล้วก็เป็นห่วงลุงพลและป้าแตนนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็โล่งอกโล่งใจกันแล้วนะคะ เพราะว่าลุงได้ออกมาแล้วนะคะ การสัมภาษณ์แล้วก็การที่ว่าลุงเข้าเครื่องจับเท็จก็คือเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ลุงก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวแล้วก็ชาวยูทูบเบอร์นะคะ ยูทูบเบอร์ที่รอให้กำลังใจนะคะ ก็ต่างระดมยิงคำถามนะคะ เอ่อ เขาถามอะไรบ้าง ตื่นเต้นไหม เอ่อ ข้างในเป็นยังไงบ้างนะคะ เขาเริ่มเข้าเครื่องจับเท็จกี่โมง คำถามมีกี่ข้อ มีคำถามที่ลุงพลหนักใจไหมนะคะ แล้วก็ก็คือลุงก็ ลุงก็ตอบว่าคำถามที่มีนะคะ ไม่ถึงสิบข้อ แต่ก็จำไม่ได้ว่าเขาถามอะไรบ้าง เพราะว่าเขาถามวกไปวนมานะคะ ก็อาจจะมีลืมบ้างนะคะ เพราะว่าเขาถามเดิมๆซ้ำๆวนไปวนมานะคะ โดยเจ้าหน้าที่นะคะ ตั้งคำถามและให้ลุงพลตอบแต่เพียงคำว่าใช่และคำว่าไม่ใช่เท่านั้นนะคะ โดยไม่ไม่มีคำอธิบายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าคำถามนี้ก็มีให้ถามแค่ว่า ก็คือเขาจะอ่านคำถามให้เรานะคะ ถ้าเกิดว่ามันใช่ก็ลุงก็จะต้องบอกว่าใช่ ถ้าไม่ใช่ก็คือบอกว่าไม่ใช่แค่นั้นเองนะคะ ก็คือไม่ต้องอธิบายอะไรค่ะ ก็บอกแต่เพียงคำว่าใช่กับไม่ใช่เท่านั้นเองลุงยังพูดอีกว่าอยากให้น้องชมพู่ให้กำลังใจนะคะ ลุงพลป้าแตนเหมือนเดิม หากน้องยังอยู่ก็คงเห็นว่าลุงกับป้าต่อสู้มาทุกวันก็เพื่อทวงความยุติธรรมให้กับน้อง ส่วนใครที่รู้ตัวว่าทำน้องชมพู่ก็ออกมารับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำ ลุงก็ได้กล่าวไว้นะคะ แล้วก็คือทุกคนดีใจมากแล้วนะคะ ก็คือเข้าใจอารมณ์เลยนะคะ อารมณ์ของนักข่าวและชาวยูทูบเบอร์เลยนะคะ เพราะว่าทุกคนรักแล้วก็เป็นห่วงแล้วก็รอคอยมาทั้งวันเลยนะคะ วันนี้ ถามว่าหนึ่งวันนะคะ นานไหมนะคะสำหรับแอดแล้วหนึ่งวัน ถ้าเป็นวันปกติทั่วไปนะคะ ก็คือว่า จะเป็นเป็นวันที่แบบแป๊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 บเองนะคะ ก็จะหมดวันไปแล้วนะคะ แต่หนึ่งวันของวันนี้นะคะ วันที่แปดนะคะ วันที่ลุงพลและป้าแตนต้องเข้าเครื่องจับเท็จ แล้วก็เข้าไปแบบไม่ได้ออกมานะคะ คือนานมากเลยนะคะ โอ้โห แบบว่าความรู้สึกตอนนั้นว่า ความรู้สึกตอนนั้นนะคะ ว่าทำไมรู้สึกว่านานแสนนานเหลือเกิน หนึ่งวันนี้เหมือนหนึ่งปีเลยนะคะ แอบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุ้มครองนะคะ แล้วก็คิดไปต่างๆนานากลัวว่าเจ้าหน้าที่จะทำงานไม่ซื่อ ทำงานไม่ยุติธรรม แต่จริงๆแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ก็คงจะทำตามหน้าที่ของท่านอย่างตรงไปตรงมานั่นแหละค่ะ แต่เราก็อดคิดไปเองด้วยความเป็นห่วงลุงพลและป้าแตนนะคะ อดคิดไม่ได้ว่าเออมันจะมีอะไรไหมอะไร จะเกิดอะไรขึ้นกับลุงไหมอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็ลุงกับป้านะคะ ได้เดินทางไปที่กกอกแล้วนะคะ รวมทั้งพี่ๆชาวยูทูบเบอร์นะคะ ที่ตามมาให้กำลังใจลุงพลและป้าแตน ทุกคนก็ได้เดินทางนะคะ ขอให้ทุกท่านจงเดินทางด้วยความปลอดภัยแล้วก็ พระคุ้มครองนะคะ เดินทางโดยสวัสดิภาพ ช่วงนี้ก็ดึกมากแล้วนะคะ ก็กลัวว่าเอ่อ มันมืดนะคะ ก็อดกังวลแล้วก็เป็นห่วงอีกไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็หลังจากนี้นะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของลุงพลและป้าแตนนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ประสบแต่โชคดีนะคะ สำเร็จทุกประการเลยนะคะ เฮงๆรวยๆ และแอดขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ หลับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนนะคะ ฝันดีฝันดีค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโล่งอกโล่งใจนะคะ ตอนนี้ก็ แอดก็โล่งใจแล้วนะคะ เพราะว่าดีใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่า ลุงพลกับป้าแตนได้ออกมาแล้ว ซึ่งเราก็ เชื่อมั่นโดยตลอดนะคะ ว่าลุงน่ะไม่ได้ทำ แล้วก็ลุงบริสุทธิ์ คือเชื่อมั่นในตัวลุงนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ลุงกับป้าทั้งวันเลยนะคะ วันนี้ จนตอนนี้ก็ยังไม่ได้นอนเลยนะคะ <laughs> รู้สึกว่ามันแบบตื่นเต้นแล้วก็ ดีใจค่ะ ดีใจมากที่ลุงได้ออกมานะคะ ถึงแม้ว่าช่วงที่ออกมาจะมีการชุลหุกแย่งชิงกันนิดนึงนะคะ แต่ก็ ตอนนี้ลุงก็ได้เดินทางกลับบ้านแล้วก็รู้สึกเบาใจแล้วก็โล่งใจมากๆแล้วนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่รับชมช่องของเราแล้วก็ช่องเครือข่ายของเราด้วยดีเสมอมาค่ะ สำหรับคืนนี้นะคะ ต้องกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์นะคะ หลับฝันดีค่ะ สวัสดีค่ะ